อีกแล้วครับ อีกแล้ว
โอ้ ตัวนี้เป็นโลเลยครับ ตัวนี้ โอ้ ถึง
ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวงามอยู่ ตัวนี้ตัวงามอยู่
ผมเคยใส่เบิ่งได้บ่ ไก่ห้องผม
บ่ ยกไว้บ่ นี่ครับ ตายครับทีแล้วมึง ติดโดนแล้วตัวนี้ ติดโดนแล้ว ปลาไหล
โอ้ มันน่ะ ไปครับวันนี้ไป ยามมองครับ ลงมองไว้จะเข้าแล้วแหละ ทีมงานครับ
อันนึง
อู้นน้ำครับ
ไม้ดีนั่นน่ะ
ไปครับ ลงน้ำครับบัดนี้ บรรยากาศสดๆครับ
หลายคนแหละ
นี่ครับ
ไปใส่ตั้งหลายคนแบบ
อันแรกครับกำลังยกเบิ้งครับ
มองแล้ว
มาคำแล้วครับ ไปเรื่อยครับ
เลย
ถือว่า
เอ๋อก็บอกไพ่เรือใส่เนาะ
มีกี่ละ
เห็นปะ
ก็หันละ
ใส่มึงนี่เหรอ
<laughs> ไม่ถึงปลาเอ้าขาดอีกแล้ว
เอ๋อตั้งหลายคนเนี่ยเหรอ
ฮะ
ตั้งหลายคนเนี่ยเหรอ เรือจากล่ำเหรอตัววะ
นั่นดิ นะ
นี่เห็นบ่ เบิ่งนี่
มันก็อยู่ข้างปลาอยู่
นี่ครับถือแล้วครับ ปลาอย่างนะปลาก้าบ่
ปลากา ปลาหมอเห็นเขายังก็คนไทยเอื้อน
ปลาอีเติบ
<laughs> คนไทยเอื้อนปลา
อุ้ยลืมมาถุงมือมาว่ะ
ปลาหมอช้างเหยียบ
ปลาหมอช้างเหยียบ
แมนแมนวูแมนวู
<laughs>
ลืมไป โคตรยากว่าไม่ปลาทาง ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ครับมาคำครับไต่หมอแบต
โอ้ตรงนั้นลง หรือว่าเขานี่วะ
เดี๋ยวนี่นะ ไปยังไงวะ
เละหมดเลย
มันใหญ่กูด้วย ว่าใส่ไข่ฟังกันน้อยบ่
เออ
หายแล้ว
บ่
ปลา
บอกแล้วว่าเชื่อเฮา
มองขาดครับ
มองขาดครับ มาเหยียบเขาเดี๋ยว
ถือปลาใหญ่ป่ะจ๊ะ
อีกปลาสะดุวะ
สะโดสะโด
เรือก็พายใส่เนาะ
โอ้ย
หลายลำเลยดิบ่แม่นลำเดียวที่ตกกลับอะ คนมาเรื่อย
มาใกล้ๆบ่
โอ้ ตกปลามาจากตกปลามาจากไปลงไอ้นั่นอีกมันยังก็ไปต่อนั่งหลาดอีก เฮ้ยเบิ่งมีแต่พายเขานี่หมด ฝีมือบ่ฮอดเลย
เขามันอยู่ข้างป่าอยู่นี่ไม่ก่อวะ
เอ้า ก็ต้องเห็นจึงสิฮู้
นี่แหละครับทางเขา
ครับ ไปครับ ไปเข้าไปข้างในครับ
โอ้เละหมดเลย
บอกคนละฟัง มีตรง สายเนาะ
มีแต่หญ้าครับ
ยังบ่ได้เวลาบ่วะ
เป็นหลายคนเนาะ คนเนาะ แต่ว่าหมอนั่นว่าคายหน่อย มันบ่ถือเลย
ถือไกลไง ตำเบิ่งบ่วะ
ว่าแม่งใส่มันก็บ่อยู่เด้ โอ้ย มันก็ขึ้น ตอนหัวค่ำบ่ได้กัน
โอ้ยเริ่มเลิกแล้วเด้อนี่
ตำบ่ ตำหญ้า
โอ้ใครที่เรายิงอยู่วะ มีลมแห้งบ่หัว
บ่
บ่ลมบ่
หลังที่สองครับ ปลาอย่างปลากา
ปลากาก็ปลาหมอช่างเหยียบเขาว่า
ปลาหมอปลาหมอปลากา
เออ
ครับตัวใหญ่ครับ
ตัวงามอยู่ตัวนี้ แล้ว
เจ๋วครับเจ๋ว
พอไอ้ตุ่มเรายิงปลาเราได้แตะปลา
มันรูดได้ปะ
น้ำลึกครับเพียงข้อแล้วครับน้ำ
ตอนใส่บ่ปานนี้เด้
ตอนใส่น้ำยังบ่ขึ้นครับ จักน้ำไหลมาทางไหนบ่เนี่ย
เดี๋ยวนี้แหละใส่ ดอนมาได้ปะ
ได้อยู่
ติดหยัง ติดหยาบ่
นั่นไง
ดี วะ
ได้
มาอีกแล้ว
ไปไสน่ะ
ครับอีกตัวครับ ปากกาครับปากกา
ทำ
ปลานี่เขา
โอ้แล่นข้างล่างไปวะ
นี่ครับตะไคร่ที่สองครับหมันอยู่ครับตะไคร่เนี่ย จากหัวแรกก็ถือ
ขายแซ่เลือดมันนะ
ไอ้แซ่เลือดสูตรนครพนมครับ
อันนี้ว่าแท้กับหมาเนี่ย
บ่เจอดอก
นี่
ครับ
ว่าเป็นน้ำเจ้าของอยู่ที่ผัวของเหี้ย
แม่นอยู่ มันอยู่ที่ไส
นั่นเรื่องเดียว
อันนั้นก็ใส่ดักแล้วบ่แล่นอันนี้บ่ได้ดักเลยนี่
คือกัน มีตุยบ่ครับมีตุยบ่ นี่เอาของพ่อเปล่า นั่นไงว่าแล้วไง
นี่อีกแล้วครับอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้เป็นโล่เลยครับตัวนี้โอ้ถึง
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวงามอยู่ตัวนี้ตัวงามอยู่
ผมเคยใส่เบิ่งได้บ่ ไก่ห้องบ่
พอยกไว้พอ นี่ครับ ตายครับทีแล้วมึง ติดโดนแล้วตัวนี้ ติดโดนแล้ว ตายไป โอ้ครับมันติดไรนี่เอาเป็นชั่วโมงเลย
แถวบ้านเอิ้น ไปอีกเถอะ
บ้านตัว บ้านนอกก็เอิ้นว่าง่าย แต่ว่าได้ยินว่าคนไทยเขาเอิ้นว่าหมอมันแม่นบ่ตรงนี้
หมอถอยช้าง
ปลาหมอช้างเหยียบเอิ้น ได้ยินผู้ใดว่าตอนนั้น ปนแล้วนี่ ปนแซ่บอีหลี
ปนกับย่าง
เฮ็ดน้ำพริกคล้ายๆน้ำพริกปลาทูนะ เว้ย
ไฟส่องครับมันบ่เห็นครับ
เห็นบ่
นี่ เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่
นี่ครับ
แล้ว
อีกหนึ่งแต้มครับ
แต้มไปผ่านไป บ่ต้องถามมัน หาเจ้าของขายเด้อครับอันนี้ อยู่ตอนนี้เนาะบ่เนาะคืออยู่ เดี๋ยว นั่นไงนั่นไง
นี่ครับ
เอ้ย
มาอีกแล
มาอีกแล้วค้รับ
ว
พง
ครับเห็นบ่ครับ
ใส่
พงเขาใหญ่ต่อตัวไปพุ่นดีกว่าวะ
เห็นบ่ เห็นบ่ครับ
เห็นครับเห็นใส่สวยครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ใส่สวย
ใช้งานอยู่เนาะ
งามอยู่
ใช้ได้อยู่ ยกไว้ โอ้ใส่ปนแน่นอนทำนี่เนาะเออใส่ย่าง
อืม
ปิ้งกินข้าวเหนียวนอนเนาะโอ้ครับ
เกลือมาบ่
เอามาอยู่ นี่ขอทางไหนล่ะพ่อ ดูไปนี่ไข่กูขาดหมดเนี่ย
เด็ดมือมัน
มันต่อทางไหนวะ
จับขวดหัวมันก่อนกันแรก ทางพี่
เอาทางพุ่น แก
ปวดครับติด พันกัน
โอ้สวยอยู่ ผมว่าเป็นหยังเขาคืออยากมาใส่ทางนี้ เขาเบิ่งหน้าน้ำแล้วเบิ่งกลิ่นน้ำพร้อม ทางพุ่นน้ำมันเหม็น
อืม เอาของเขามาต่อบ่
นั่นสั่นแล้ว
เก็บบ่
แล้วแต่
เก็บเลย เออเก็บเลยเก็บเลยอีหลี
เกี่ยวก็ต้องขึ้นไปสางก่อนเลยเฮ้ยใส่เลย
ใส่เลย สางไปพร้อม โตใส่บ่เฮาก็สางไปพร้อม ต้องเฮ็ดแบบนั้นแหละ อีหลีต่อไปพุ่นเลย
ซอยเก็บสั่นซอยปวดตา พอได้ตัวได้หนึ่งเนาะ
อืม
ไม่กูสั่งบักคาน้อยแต่ คายขวาเด้วะ
พายเรืออ่อนชิบหายเลย ร้อนพายโชว์เลย
ออกบ่เดี๋ยวนี้
ออกอยู่ติดอันนี้มันอยู่
แกะยากครับติด
ปลานี่แกง่ายอีดี <laughs> มันคล้ายๆปลาเค็งอะนะ มันก็ได้แกะยาก
ไปครับเบิ้งต่อไปครับ
คล้ายๆปลาเค็ง ตัวข้ามออกไป
ฝั่งนี้หญ้าบ่หลายครับ หมันอยู่ครับฝั่งนี้
นั่นไงว่าแล้วไงอ่ะ
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้ว
โอ้
ตัวนี้
ฝั่งนี้มาทีๆเลยครับฝั่งนี้
ยกไว้พอ
มาอีกแล้วนี่
นี่ครับ
อีดีกูเลย
ใส่สวยครับ
ใส่งามอยู่
ต้องกู้แล้วพงบ่ได้
เจอไข่มันไป บ่ได้ว่าซั่นว่า
ขายเลือดขายเลือด
ไข่เลือด ไข่เลือดสูตรนครพนม
หลายสูตรครับ แจ๋ว
ไปครับ
มันมาเป็นฝูงดิปลาแนวเนี่ย
อืม
เชื่อเขาบ่ นั่นนั่นนั่นแม่นบ่บ่แม่นเว้ย โอ้ มือแรง บ่เปิดออกบ่เออ ให้ลงซื่อเลย เอาเลย
ใส่ไปน้ำครับปลดหญ้าไปน้ำ หญ้าก็หลายอยู่ เป็นบางมองครับ บางช่วงก็บ่ค่อยมีหญ้า
แต่ว่าฝั่งนี้หญ้าน้อยกว่าฝั่งพุ่นอยู่ นั่น ตึงตึงตึง
มีตัวบ่ครับ
ตึง
ตึงแล้วครับ ตึงหญ้าหรือตึงปลาครับ <laughs>
มีสองอย่างกันเหรอ ตึงหญ้าเลยดิ โอ้ทุกคนเนี่ย
โอ้ยมันดับด้วย
นี่ครับบรรยากาศ หลังจาก
อันนี้เอาไปอันนั้นซะ
ไปยามอันนี้มาครับ
รอบดึกซะ
ยามไข่
เขาไว้ขาดอุ่นไป
ก่อไฟครับ มา
อุ่นอุ่นให้มันแห้งไป วางไว้เลย
มันจะคว่ำดีว่ะ
ทีมงานครับทีมงาน
ได้ไหม
ทีมงานคุณภาพ เอ้ย เอาบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ
ไม่หนีไปไหนเลย มันบอกที่กูจองไว้แล้วกูไม่รู้
หนีไฟแห้งมากเลยมา